ทุกคนจำน้องมาเรียมได้ไหมคะ น้องอยู่ในขั้นตอนการสตาฟค่ะ
สำหรับน้องมาเรียมนะคะพยูนน้อยตัวนี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่ว่า ทางพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่นานแล้วนะคะ อีกไม่นานค่ะ น้องมาเรียมก็จะเสร็จสมบูรณ์เพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นโครงเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
น้องมาเรียมก็คือลูกพยูนนะคะ ขวัญใจคนไทยค่ะ เมื่อ 5 ปีก่อนน้องโด่งดังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นพยูนกำพร้าค่ะ มาเกาะอยู่กับเรือของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ของเราก็เลยต้องหานมเนี่ยนะคะ มาให้แล้วก็กลายเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ด้วยความน่ารักของน้องนะคะ น้องก็เป็นที่รักของคนไทยมากๆเลยตอนนั้นขี้อ้อนมากๆเลยด้วยนะคะ ดูสิคะ อันนี้คือหลับในอ้อมกอดของเจ้าหน้าที่เลยนะ น้องเริ่มแข็งแรงนะคะ เราก็นำน้องไปปล่อยกลับทะเลค่ะ แต่ภายหลังไม่นานก็มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นค่ะ เมื่อน้องมาเรียมก็จากไปนะคะ แล้วก็พบพลาสติกในท้องของน้องเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นเรื่องที่เศร้ามากๆเลยสำหรับคนไทยค่ะ พูดแล้วจะร้องไห้เลยอะนอกจากบทเรียนที่ได้แล้วเนี่ย ตอนนั้นเราก็นำร่างของน้องมาเรียมเนี่ยนะคะ ส่งมาที่อพวช ค่ะ เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสตาฟร่างของน้องเอาไว้เพื่อเป็นที่รำลึกค่ะ แต่การสตาฟพยูนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
หัวใจสำคัญเลยนะคะของการสตาฟสัตว์นะคะ ก็คือหนังสัตว์ค่ะ ต้องเก็บความรายละเอียดและความสมบูรณ์ของหนังสัตว์เอาไว้ให้ครบถ้วนมากที่สุดนะคะ
วันนี้โปรดิวเซอร์ติงตองพามาดูวิธีการสตาฟน้องค่ะ นี่สิงโตนะคะ สัตว์ใหญ่เนี่ยเขาจะต้องแช่น้ำยาไว้ 3-4 เดือนค่ะ สัตว์เล็ก 3 วันนะคะ มีทั้งสิงโตยีราฟม้าลายสัตว์หายากทั้งนั้นเลยนะคะ แต่สำหรับพยูนเนี่ยนะคะ ถือเป็นเคสที่ยากมากๆเลย
หนังสัตว์นะคะเขาก็จะมา ปรับสภาพในนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเลย เพื่อให้ เหมือนกับรูปร่างจริงของน้องมากที่สุดค่ะ
เราก็รอนะคะว่าน้องมาเรียมเนี่ยจะสำเร็จเมื่อไหร่ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นโครงของน้องมาเรียมค่ะ ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นโครงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่รอให้น้องมาเรียมเนี่ยหนังของน้องมาเรียมนะคะได้ ระยะเวลาในการปรับสภาพแล้วก็จะมาใส่ที่โครงนี้ค่ะ
โปรดิวเซอร์ติงตองขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ขอให้บทเรียนของน้องมาเรียมเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับสัตว์ตัวไหนอีกเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโปรดิวเซอร์ติงต๊องด้วยนะคะ